วันนี้ก็มาอยู่ที่ เรียกว่าร้านได้ไหม ร้านขายพันไม้นะครับ แผงขายไม้ต้นไม้นะครับ นั่นก็คือ ไม้ที่ไม่คิดว่าจะมีการขายในตลาด หรือไม่คิดว่าจะมีการซื้อขายได้ <laughs> ในอดีตใช่ไหมครับ
โลดิ
ตอนนี้ก็มีการปลดล็อกแล้วนะฮะนั่นก็คือ ต้นกัญชา นี่เราดูต้นนี้
ครับเอามาขายดู
อ๋อนี่
เนี่ยดีเลยแต่ติด
อันนี้คืออะไรนะหางกระรอก
หางกระรอกภูพานครับ
อัน นี้คือหางกระรอก อันนี้คืออะไร
คลัง
กลังนี่เป็นของต่างประเทศว่าไง อันนี้ของไทยแท้
ครับ
อ๋อ
หางกระรอกภูพานสกลนคร
อ๋ออันนี้ต้นเท่าไหร่ครับต้นนี้
250
250ทุกต้น ต้นเล็กนี่ก็100
ครับผม
ต้นเล็ก100
ตกลูก ไม่นะยก สองคนหนึ่ง
นี่นะครับใบก็จะออกลักษณะนี้นะ
สามคน อย่า
นี่ อันนี้คือกลัง นี่คือสายพันธุ์กลัง
ยกเลยไหม
กลังกับหางกระรอกต่างกันยังไงครับพี่
มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
เอาต้นมาตอนนี้ต้นเท่าไหร่นะ100ครับเวียนมาช่วยที่ นี่
นี่นะครับ นี่คือหางกระรอก
โรดนี่
นะฮะ นี่คือดินสำหรับปลูกนะครับเป็นดินผสมนะครับ พร้อมปลูกนะครับตรานักมวยนะ
นักมวยครับแชมป์ปูนเสือ
ถุงเท่าไหร่ฮะ
ถุง25 บาทครับ
25 บาทครับ นี่ หางกระรอก
ได้เลยมั้งเอา เดี๋ยวเวียนยกหนึ่งสองปุ๊บนั่น รถยางรั่วพอดี
สูงไปไหมพี่
ยางรั่ว อันนี้เขาต้มน้ำร้อน
ฮะ อันนี้ไว้ต้มน้ำร้อน
ครับต้มน้ำร้อนกิน
กินน้ำ
สมุนไพรครับผม
อ๋อแล้วที่ใส่ซุปอันไหนฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
ได้ทุกอย่าง
ร้อยเดียวครับ
ครับ
ร้อยเดียวครับเลยครับ
100 เดียว นี่นะครับขายดีขายดีนะฮะ
ต้นไหนครับ
นี่ เพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
โอ้เมล็ดครับผม
นี่นะฮะ
นี่จะเอาไงพวกอะไรนี่ ครับดูเลยนะ นั่นไม่ขายเลย วางลูกปี ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือ100 เดียว
ครับผม
100 เดียวนะครับ
นี่250
ครับ
นี่150
ซื้อกลับไปแล้วต้องดูแลยังไงฮะ
ก็รดน้ำ
รดน้ำ
2 วันครั้ง
ปุ๋ยไม่ต้องใส่ใส่ปุ๋ยไหมฮะ
ผมใส่ไว้แล้วครับ
ใส่แล้วครับ
ใส่ไว้แล้ว
ครับผม
มันยายถูกไปนะ
รดน้ำอย่างเดียว
รดน้ำอย่างเดียว
รดข้างล่างนะ
ถ้าจะใส่น้ำร้อนก็เอากรรไกรคีบก็ใส่ในกระติกใส่ใน
ครับ ครับ
แก้วน้ำร้อน เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพร
ครับผม
ต้มใบไปเลย
ครับ
หรือว่าเด็ดใบมาใส่ถ้วย
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกันนะฮะ สรรพคุณหลักๆนี่คืออะไรฮะที่เห็นได้ชัด
มันก็แก้ได้หลายโรคนะที่ก็พูดกันแต่ว่าผมก็ความเชื่อมันแต่ละคนไม่เหมือนนะ
ครับ ครับ
ครับ
ฮะ โรคเครียดอันนั้นเน้นว่า โรคเครียดแล้วก็ ใครที่กินข้าวไม่ค่อยลงนะครับ
นอนไม่หลับเนี่ย
ใครที่มีอาการโศกมีอาการเศร้า กินข้าวไม่ค่อยลงคิดถึงแฟนเก่านะใช่ไหมครับลุง
ครับผม
นี่นะ ราคาไม่แพงนี่ต้นละ100 ต้นใหญ่นี่ 200กว่า
นี่ต้นอะไร 250
250ในตะกร้านี่เท่าไหร่ฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน250นะ
นี่ก็เหมือนกัน
อันนี้สายพันธุ์กลาง
ครับ
ก็250เหมือนกัน ครับถ้า เอาไว้สูบเนี่ยอันไหนดีกว่าสองอันนี้
ตองพันบ้านของไทยครับ
เหมือนกั้น อันนี้ดีกว่า
ครับ
ฮะ
มันมีอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
พันบ้านเราตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มี
คือดีกว่าทั้งสองอย่างนี้
ครับ พันธุ์ไทยมัน
พันธุ์ไทย
ไม่ค่อยขึ้นด้วยเพาะยาก
ครับ เวลา
แต่ส่วนมากก็จะใส่น้ำร้อนมากกว่า
อ๋อ
ใส่น้ำร้อนมากกว่า
ครับ ใส่ในอาหารก็คืออันนี้
ลูกค้า ครับครับ
อ๋อ
ผัดอะไรก็ใช้ได้เลย
นี่นะครับ อะไรนะฮะ
ผัดอะไรก็ใช้ได้
ใส่ในผัดก็ได้
ครับเริ่มผัด
อ๋อถ้ากินเป็นผักสดได้ไหมฮะกินข้าวกินเป็นผักสดได้ไหมฮะ
เป็ด อะไร ได้ฮะได้
กินข้าวยำอะไรแบบนี้
ได้
แล้วก็เอามากินเป็นผัก
หวาน
ได้
ได้ไหมเบา
ครับ
ได้นะ
ครับ
โอ้โหนี่นะฮะ นี่ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ